สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิป Pick a Card แป๊บหนึ่ง หาไพ่ให้เลือกก่อน เอ่อ แปลกๆดี อืม ก็ในหัวข้อคำถามวันนี้ Pick a Card วันนี้นะ เค้กจะให้ ในหัวข้อคำถามวันนี้นะคะ ก็คือจะโฟกัสไปที่คำถามที่ว่า คุณสำคัญกับเขาไหม สำคัญ แค่ไหน อะไรเงี้ย ยังไง เออ สำคัญเพราะว่าแบบยังไง เดี๋ยวมาดูดูให้กัน ก็ถ้าไม่สำคัญนะเพราะอะไร แต่ถ้าสำคัญนะยังไง อะไรเงี้ย ก็ <coughs> เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ มีการ์ดสามใบเป็นตัวแทนไพ่สามกองให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่งเริ่มจากซ้ายมือเค้ก คือฝั่งนี้นะคะ กองที่หนึ่งจะเริ่มจากฝั่งนี้นะ ไล่เข้ามา ไล่เข้ามาแบบนี้นะคะ พร้อมไหม ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ติดต่อได้ที่ ไลน์ at Materialgirls Tarot นะคะ พร้อมไหม หนึ่ง สอง สาม ตรึ้ง กองที่หนึ่งเริ่มจากฝั่งนี้ สายตาสะดุดใบไหนให้เลือกไพ่ใบนั้นนะคะ เลือกฝั่งกองนั้น หนึ่ง ฝั่งนี้นะ หนึ่ง สอง ก็ไล่มา สาม ก็คือที่เป็นตารางตารางอันที่สามนะคะ คุณสำคัญกับเขาไหม เออ โอเค ใครเลือกไม่ทันก็กดหยุดนะคะ ขออนุญาตเริ่มเลยกับเพื่อนที่เลือกกองที่หนึ่ง กองที่หนึ่งนะคะ ขอดูคำใบ้นะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาหน่อยนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ มิถุนตุลกุม มิถุนตุลกุมเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะมีกันแล้วก็พิจิกด้วยก็ได้นะคะ คำใบ้ที่หนึ่งเลย ความสัมพันธ์นี้ไม่มีสถานะ นะคะ ถ้าเคยมีก็อาจจะเคยเป็นแฟน เคยเป็นภรรยาสามี แต่ตอนนี้ไม่มีสถานะ เป็นความสัมพันธ์ที่สถานะไม่ชัดเจนคลุมเครือหรือแม้กระทั่ง จบไปแล้ว แต่ตัวคุณที่มาดูสงสัยว่าจบจริงๆไหม จบจริงๆแล้วหรอ มีภาคต่อไหม อืม คำใบ้ต่อมามีคนรู้สึกว่า เครียดกังวลลืมไม่ได้ มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆหรอ มีคำถามมากมาย มีความกังวลมากมาย สถานการณ์คำใบ้อื่นๆ น่าจะเป็นเรื่องของแบบ no contact ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ติดต่อกัน บางคนบล็อก บางคน เลิก follow กันไปแล้ว เลิกคุยกันไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใช่ฟังต่อนะ ถ้าคำใบ้ไม่ตรงก็ลองเลือกกองอื่นได้นะคะ มาดูกันว่าตัวคุณอะสำคัญกับเขาแค่ไหน คำใบ้เพิ่มเติมอะถ้า ถ้ายังติดต่อกันอยู่อะก็คือไม่ได้รับความสำคัญ ไม่ได้รับความสนใจนั่นแหละ แบบรู้สึกเครียดกังวล รู้สึกว่ามีคำถามมาว่าเขาเห็นเราสำคัญกับเขาบ้างไหมอะไรเงี้ย อืม โอเค ทีนี้ มาดูกันว่าตามคำถามของเราอะ คุณสำคัญกับเขาไหมถูกไหม ให้ขอตอบคำถามก่อนว่าตามไพ่นะ ไม่สำคัญ คุณไม่สำคัญกับเขานะคะเพราะอะไร เพราะ เขาไม่ได้รักคุณ ไม่ได้รักไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้เป็นคนรักไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ไม่ได้เป็นคนสำคัญในชีวิตอะก็เลยไม่สำคัญนะคะ คุณอาจจะแอบรักแอบชอบเขาหรือถ้าเป็นคนคุยเก่าแฟนเก่าอ่ะคุณก็ยังให้ความสำคัญเขากูยังให้ความสำคัญกับเขาอยู่ยังคิดถึงยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆยัง move on ไม่ได้ยังลืมไม่ได้นั่นเอง ตัวเขามองคุณเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนพี่น้องเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นคนที่ ผิวเผินน่ะ ยังไม่ได้เขาไม่เห็นว่าคุณเป็นคนสำคัญนะคะมองเป็นเพื่อนพี่น้องเป็นคนที่ร่วมงานกันเป็นคนรู้จัก ตามไพ่อ่ะไม่มองว่าเป็นคนสนิทด้วยในในปัจจุบันนี้นะในตอนที่อ่านไพ่อยู่อันนี้คือคำตอบจากหน้าไพ่นะคะ ตอบคำถามครบถ้วนรวดเร็วมากเพราะว่าไพ่ชัดมากทีนี้ให้ขอคำแนะนำเนาะให้กับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ไพ่บอกว่าถ้าคุณยังรักเขาชอบเขาเนี่ย มีใจให้เขาอะก็ไม่จำเป็นจะต้องยอมแพ้พยายาม friendly คุยกับเขาได้แต่ให้มันพอดีให้พอประมาณอย่าไปกดดันมากและลดความคาดหวังของตัวเองลง เพราะว่า ความสัมพันธ์นี้อ่ะภายในสองชั่วโมงสองวันสองสัปดาห์หรือว่าสองเดือนน่ะมันจะไม่มีการพัฒนาไปมากกว่าที่เป็นอยู่ดังนั้นคุณไปกดดันตัวเองกดดันเขาคาดหวังอะไรไม่ได้เลยเพราะว่า มันไม่มีอนาคตสำหรับความสัมพันธ์นี้ในเร็วๆนี้อืมไพ่บอกว่าถ้าอยากคุยก็คุยแบบ friendly คุยแบบน่ารักอย่าไปกดดันอะไรแล้วก็ ลดความคาดหวังลงอืมเพราะว่า มันเป็น energy ความรักความชอบความคาดหวังมาจากฝั่งคุณฝ่ายเดียวตัวเขาอาจจะไม่ได้ ให้ความสำสำคัญหรือว่าไม่ได้สนใจใน ในความสัมพันธ์นี้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จบครบถ้วนไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่สอง กองที่สองขอดูคำใบ้นะคะแล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาหน่อยนะคะ คนที่เลือกกองที่สองตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ พฤษภกันมังกรนะคะตุลกรกฎ มีน เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขา คำใบ้ที่หนึ่งเลย คุณมีความ ไม่เชิงว่ากังวลแต่ว่า ขอใช้คำว่าเออไม่รู้เลยอะ อย่างเงี้ยไม่รู้เลยอะว่า เขาจะขอเป็นแฟนเมื่อไหร่ไม่รู้เลยอะว่าเขาจะขอให้ย้ายไปอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่ไม่รู้เลยอะว่าเขาจะขอแต่งงานเมื่อไหร่ อะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่ความทุกข์อะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ความทุกข์แต่มันเป็นคำว่าไม่รู้เลยอะไม่แน่ใจเลยอะประมาณเนี้ย เออ รอคำใบ้ของคนที่เลือกกองนี้นะ สั้นๆเลยคือรอ commitment อยู่ คือถ้าใครเป็นแฟนกันแล้วอะคือรอขอแต่งงาน เออ รอเขาขอแต่งงาน ถ้าเป็นคนคุยก็รอให้เขาชัดเจน ถ้ารู้สึกว่าเรากำลังชอบเขา เขากำลังชอบเรา แล้วรอจะเป็นคนคุยอะก็ก็เนี่ยก็รออยู่ ซึ่งคุณกับคนคนนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันต้องได้คุยได้เจอได้คบได้คู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันมันเหลือแค่รอจังหวะเวลาแค่นั้นเองอะไรเงี้ย รอเขาพูดรอรอรอ action เออ ทีนี้ถามว่าคุณสำคัญกับเขาไหม คำถามคือคุณสำคัญกับเขาไหม ไพ่บอกว่าสำคัญในระดับหนึ่ง ในระดับที่ว่าก็ให้ความสนใจนะ ให้ความสนใจกันระดับหนึ่ง แต่แต่เขาอะโอเค เค้กตอบใหม่ สำคัญไหม สำคัญ แต่แต่ตอนนี้เขาอะไม่อยากให้คุณรู้สึกว่าเราจะต้องรีบหรือกดดันอะไรซึ่งกันและกัน เขารู้สึกว่าขอชิลๆค่อยเป็นค่อยไปได้ไหม อย่ากดดัน อย่ากดดัน ถ้าเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าสบายใจและพร้อม เขาจะทำเอง ทำคือขอคุยแบบขอมาเป็นคนคุยกันศึกษาดูใจกัน ขอเป็นแฟน ขอแต่งงาน เดี๋ยวถ้าเขาพร้อมเขาจะทำเอง เขารู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ เขาโตแล้วนะ ไม่ใช่เด็กๆ อะไรเงี้ย แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่า เขาก็เตรียมตัวคิดอยู่ คิดกับตัวเองอยู่ว่า เออ ยังไงดี พร้อมแค่ไหนนู่นนี่ เดี๋ยวเขาพร้อม เขาพูด และเดี๋ยวจะเป็นการกระทำออกมาเอง ชิวๆได้ไหม อย่ากดดัน ถามว่าสำคัญไหม ก็สำคัญแหละ มันเป็นประโยคแบบ ก็สำคัญแหละ ก็สำคัญนะ เออ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้แค่ขอดูไพ่เพิ่มเติมหน่อย เป็นคำแนะนำเนาะ ให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้นะคะ ไพ่บอกว่าคุณตั้งมาตรฐานของตัวเองสิว่ากี่วัน กี่เดือน กี่ปี จะคุยกับคนคนนี้ จะศึกษาดูใจคนคนนี้ จะคบคนคนนี้ กี่วัน กี่เดือน กี่ปี ถ้าหากเขาไม่ขอคุณเป็นแฟน คุณก็ควรให้เกียรติตัวเอง พูดความชัดเจนอะค่ะว่าคุณต้องการเป็นแฟนนะ ถ้าเขาไม่โอเคที่จะศึกษาดูใจเป็นแฟน งั้นเราหยุดสานสัมพันธ์กันแค่นี้ คุณต้องคุณต้องกล้าที่จะชัดเจน ถ้าเป็นแฟนกันมา คบกันมา let's say สองปี สามปี หกปี สิบปี กล้าที่จะพูดกับเขาว่าคุณต้องการแต่งงานนะ ถ้าคุณอยากแต่งงานอะนะ คุณต้องการแต่งงานนะ ถ้าเขาไม่ได้ไม่ได้คิดจะแต่งงาน เราควรหยุดความสัมพันธ์ตั้งแต่ตอนนี้ ย้อนกลับไปเป็นเพื่อนกัน เปลี่ยนสถานะ เพราะว่าเป้าหมายของคุณคือการแต่งงาน เป้าหมายของคุณคือการมีแฟน เป้าหมายของคุณคือชัดเจนเป็นครอบครัวอะไรเงี้ย คุณต้องกล้า ที่จะแสดงพลังของคุณ คุณต้องกล้าที่จะเป็นคนที่รู้คุณค่าของตัวเอง และรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ต้องการการมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ต้องการ commitment ต้องการการมีแฟนอะไรเงี้ย คือให้เวลาเขาอะให้ได้ แต่มันต้องมีขีดจำกัด มันต้องมีแบบกำหนดที่ชัดเจน และเมื่อมันถึงเวลาตามกำหนดที่คุณเลือกไว้แล้ว อย่า postpone อย่า อย่า อย่าเปลี่ยน เออ ต้องกล้า คืออย่าเปลี่ยนหมายถึงว่าอย่าเปลี่ยนวันให้เวลาเขาเพิ่มอะไรเงี้ย ต้องกล้าที่จะชัดเจน ต้องกล้าเพื่อที่จะแบบเลือกมีจุดยืนให้เราได้มาในสิ่งที่เราต้องการนี้ ไอ้ commitment ที่เราต้องการเนี่ย ให้มันชัดเจน ไม่ใช่อยู่ไปวันๆ อืม นี่คือสิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะ ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่สาม กองสุดท้าย ขอดูคำใบ้เนาะ แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาหน่อยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ at Materialgirls Tarot นะคะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ มีน กรกฎ ธนู มังกรนะคะ ประมาณนี้ แต่ไพ่กลับหัวหมดเลยนะ ขอบอกว่าประมาณนี้ คำใบ้ที่หนึ่งเลย คุณ อะไรวะ คุณ โอเค คุณไม่มีแฟน หรือคุณกำลังพยายามที่จะมองหาใครสักคนหนึ่ง พยายามที่จะชัดเจนกับใครบางคนอะไรเงี้ยอยู่ คุณไม่มีแฟน ตามไพ่นะ แล้วก็คุณไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนที่เรียกว่าเป็นแฟนกันอะไรเงี้ย มานานแล้ว หรือถ้ามีก็จะเป็นพวก เอฟ ดับเบิลยู วี ไม่ได้มีมีกับแฟนตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็คือตามหน้าไพ่อะแค่อ่านคำใบ้ไม่ได้เลยอะ มันเหมือนทุกคนไปเลือกกองอื่นมาแล้ววนมาเลือกกองนี้ เลือกกองนี้แล้วก็ไปเลือกกองอื่นแล้วกลับมาฟังกองนี้ใหม่อะไรเงี้ย ไพ่มันเป็น energy อย่างนั้นอะ โอเค ขอคำใบ้เพิ่มเติมนิดนึง โอเค อย่างน้อยก็รู้ว่ามีธาตุไฟแน่นอน เอ่อ คุณพยายาม ขอใช้คำว่าคุณเคยพยายาม หรือตอนนี้คุณกำลังพยายามที่จะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคนคนหนึ่ง พยายามที่เขา พยายามให้เขาเห็นใจ พยายามให้เขามองเห็นเรา พยายามให้เขารักเรา พยายามที่จะสานสัมพันธ์ ให้มันรอด ให้มันชัดเจนอะไรเงี้ยกับใครบางคน แต่เขาอะพยายามน้อยกว่าคุณ เป็นคำใบ้ที่อ่านยากมากเลยอะ โอเค มีคนธาตุไฟ อ่ะ ถ้ามันตรงฟังต่อ คำใบ้เฮกมีเท่านี้เลย ถ้าไม่ตรงเลือกกองอื่นฟังกองอื่นได้นะคะ คำถามคือคุณสำคัญกับเขาไหม อืม เคขอตอบว่าคุณสำคัญกับเขาเวลาที่เขาต้องการประโยชน์จากคุณ คุณสำคัญเมื่อเขาต้องการประโยชน์จากคุณในที่นี้อาจจะหมายถึงเรื่องงานเงินหรือ เรื่องแบบ คนคั่นเวลา คุณสำคัญเป็นคนคั่นเวลาของเขา คุณไม่ใช่คนที่เขาจะเอาเป็นตัวจริง ในเชิงที่มาคบหาเป็นแฟนแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ คุณเป็นคนคั่นเวลา เขามองคุณเป็นเพื่อนพี่น้อง หรือคนที่สนิทเกินเพื่อนมานิดนึง แต่ไม่ใช่คนพิเศษ เวลาที่เขาไปคุยไปพยายามแบบ ทำให้มัน work กับคนอื่น อาจจะเป็นแฟนเก่าเขาหรือคนใหม่หรือใดๆ แล้วมันไม่ work เขาก็จะหันกลับมาหาคุณ มาแชทคุยกับคุณ มาให้ความหวังคุณ มาแบบ เออ มาใช้เวลากับเราหน่อย เธอมาใช้เวลากับเราหน่อย แต่เราไม่จริงจังกันนะ มาใช้เวลาหน่อย ตอนนี้เรารู้สึกว่า เออ มีเธอมันก็ดีอะ เธอมาใช้เวลากับเราหน่อย แต่ไม่ให้ความสำคัญ ให้ความสำคัญเฉพาะตอนที่เขา เขาไม่เหลือใคร เขาไม่มีใคร เขาเหงาอะไรเงี้ย นี่คือ คือลักษณะความสำ ความสำคัญที่เขาให้คุณ อ่า ทีนี้แค่ขอคำแนะนำให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้หน่อยนะคะ คำแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้เนี่ย สั้นมาก รักตัวเอง เขาไม่รักเรา คุณต้องรักตัวเอง เขาไม่ให้เกียรติเรา คุณต้องให้เกียรติตัวเอง เขาไม่ให้ความสำคัญ ไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้คุณ ไม่ได้เลี้ยงข้าวคุณ ไม่ได้มาจ่ายหนี้ให้คุณนู่นนี่ คุณหันกลับมารักตัวเอง เขาไม่ได้สำคัญกับคุณขนาดนั้น คนที่สำคัญที่สุดกับคุณในชีวิตวันนี้ตอนนี้คือตัวคุณเอง จบ นี่คือคำแนะนำ นะคะ แค่นั้นเลย เอาจริงนะ energy คนคนนี้ คนที่คุณมาถามถึงอะ แอบเห็นแก่ตัวนะ เห็นแก่ตัวมากเลยอะ จากไพ่อะ เนี่ย แล้วคุณก็ยังแบบ อืม แต่เรายังมีความหวังกับเขา เราหวังกับเขาอะ คุณเค้ก เราอยากให้มันชัดเจนกับเขา แต่คือคุณนะ คุณต้องหันกลับมารักตัวเองก่อน จริงๆ หันกลับมารักตัวเองให้ความสำคัญกับตัวเองนะคะ เค้กแนะนำได้เท่านี้เลย คนที่เลือกกองสาม ขอบคุณมากที่กดเข้ามาฟังวันนี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย